แล้วปกติเราเสียงดังไหม
ดังครับ
ไหนลองกัด <laughs> กูว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องรถเลยอีดอกจริงเราชอบเปิดไหม
ก็เปิดครับ
อ่ะไหนลองดู <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยววันนี้พี่จะเป่าเทียนให้เอาเทียนมาไหม
ไม่เอามา
อ๋อโอ้แกเหมือนกันเนี่ยมีผัวแล้วได้ไหม
ก็ค่อยว่าอีกที
โอ้โหไอคนเลวไอ้เหี้ย สมมติสวยมากกับพี่เลือกใคร
มันไม่ใช่ครับ
ลุกมาดูหน่อยสิ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทรงเอนะจ๊ะหลังจากห่างหายไปประมาณ 16 เดือนอีดอกกว่าจะกลับมา คือที่หายไปเดี๋ยวไม่ได้เกี่ยวกับโควิดหรืออะไร แต่เราหาคนหล่อไม่ได้นะจ๊ะ วันนี้เราก็เลยบุกแดนออกแถวบ้านเราเองนะจ๊ะ เราพบกับหนุ่มทรงเอของเรา แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
พี่แบงค์ครับ
ชื่อแบงค์ อายุประมาณ
29ครับ
ส่วนสูง
180ครับ
น้ำหนัก
69ครับ
ความยาวของผมประมาณเท่าไหร่ลูก
ความยาวเหรอครับ
<laughs> เราเล่น ตอนนี้แบงค์ทำอะไรอยู่
ทำงานอิสระครับ
อ๋อเป็นฟรีแลนซ์อยู่บ้านเก่งปะเนี่ย
ครับ นิดนึงครับ
นิดนึงนิดนึงไม่ต้องเก่ง relax relax เลย ปล่อยตัวปล่อยใจ โสดไหมก่อนถามก่อน
โสดครับ
ตอนนี้ไม่มีแฟนเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีมานานยังคะ
เกือบปีแล้วครับ
แบงค์เป็นคนราชบุรีตั้งนานเลยปะ
ใช่ครับแต่กำเนิด
คือรายการเนี้ยเขาเรียกว่ารายการทรงเอ รู้ไหมว่าทรงเอหมายถึงอะไร
อันดับแรกที่คนคิดกันก็น่าจะเป็นแบบพวกเอเย่นอะไรแบบ
เอเย่น
อย่างเงี้ย
แล้วความหมายของแบงค์อะ
ก็
เอเย่น
ใช่ครับ แต่สมัยนี้ก็อยู่ที่การแต่งตัว
การแต่งตัวแล้วทรงเอเนี่ยถ้าสมมติพูดถึงทรงเอจะต้องมีอะไรบ้าง
การแต่งตัว
การแต่งตัว
มีรถ
มีรถจริงๆทรงเอเขาบอกว่าต้องเป็นกระบะซิ่งท่อต้องดังทำไมต้องดังวะท่อ
ปะ มันไม่มันครับไม่เร้าใจ
ก็เราเป็นคนชอบความเร็วไหมหรือเอาเสียงดังเดียว
ผมเน้นหล่อมากกว่าครับขับแบบว่าอาศัยเสียงไม่เน้นแรงมาก
อ๋อ
แต่แบบว่าขับแล้วหล่อ
เท่ๆเลย
ใช่ครับ
รถที่สมมติเห็นปุ๊บแล้วเป็นทรงเอนั้นจะมียี่ห้ออะไรบ้าง
เป็นพวก D-Max ครับอีซูซุ
ดีแม็กสี่แบบรอก็ต้องโหลดต้องอะไรอย่างนี้หรอเราชอบเสียงดังหรือเสียงเบา
ก็ดังครับ
แล้วปกติเราเสียงดังไหม
ดังครับ
ไหนลองกัด <laughs> กูว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องรถเลยอีดอกตัวมีรอยสักด้วย
ใช่ครับ
สักแขนสั้นแขนยาว
แขนสั้นครับแต่ว่ามีแผนที่ว่าจะสักแขน
จะสักแขนยาวทำไมถึงสักอ่ะ
ชอบครับ
ชอบ
ชอบมันศิลปะญี่ปุ่น
อ๋อลายแรกจำได้ไหมว่าสักตรงไหน ดาวรู้ชื่อแฟนเหรอ
ร้านออกแบบให้
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาสักรูปเราก็คือตรงนี้ได้เลยหรือว่าไงระหว่างรูปดาวกับพี่เนี่ยชอบอะไรมากกว่ากัน
ตอนนี้เหรอครับ
ดาวครับ <laughs> ไอ้สัตว์เด้อ แล้วคิดยังไงที่มีคนบอกว่าคนสักเยอะๆอ่ะไม่ดีหรอกนิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่มุมมองคนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็สมัยนี้ก็ทำให้เห็นว่ามันไม่จำเป็นเสมอไปครับ
แล้วยังสักมาที่บ้านว่าปะ
ไม่ว่าผมบวชแล้วอะไรแล้วก็เราก็ขอเขาอะครับ
ก็บอกตรงๆไปเลยแล้วคุณแม่ไม่ตกใจหรอมาถึงมึงใส่เป็นเสื้อแขนสั้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ครับทุกวันนี้ก็เฉยๆแล้ว
อ๋อแสดงว่าพ่อแม่ค่อนข้างที่จะเปิดเราเปิดไหมจริงๆเราชอบเปิดไหม
ก็เปิดครับ
ไหนลองดู <laughs> ไม่ใช่ อ่ะเราคิดว่าอย่างเขานิยามเราว่าเป็นทรงเอแล้วมีนาฬิกามีเสื้อมีกระเป๋าต้องเป็นแบบว่าสะพายข้างกางเกงต้องเป็นเดฟหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมเผ้าก็ต้องแบบว่าเซ็ตทรงอย่างเงี้ยคิดว่าทรง A กับแว้นเนี่ยเหมือนกันไหม
ก็ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงแล้วอะไรคือเส้นบางๆระหว่าง A กับแว้น
ก็การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ไม่เหมือน
ก็จะดูโตหน่อยก่อนที่จะเป็น A เราแว้นมาก่อนไหม
แว้นเหมือนกันครับก็
สุดๆปะ
แต่งอยู่ครับรถ
ท่อผ่า
ส่วนใหญ่รถมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นแบบว่าแต่งประกวดมากกว่า
อ๋อก็จะเป็นเวที่ไม่ได้แบบว่าขับกลางค่ำกลางคืนอย่างที่เขามีข่าวที่บ้านโป่งที่ขับกลางคืนเขาด่าพ่อล่อแม่กันมีเราไหมเนี่ยนะ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีเราเคยแข่งเองไหม
แม่ครับผมเป็นเน้นแต่งสวยทำเร็วแต่ว่าไม่ได้ไปลองใคร
อ๋อไม่ได้ไปลองใครก็ลองได้ดิเอาเราเล่นไอดอลของเรามีไหมทรงเอในดวงใจของเรา
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเลยแล้วถ้ามีคนมาบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งทรงเอว่ะอยากจะบอกเขาว่ากูไม่ใช่หรือกูใช่หรือก็ยอมรับตรงๆจริงเหรอ
เฉยๆยอมรับยังไงก็ได้
คำพูดอะไรที่ไม่ชอบที่สุดเวลามีคนมาบอกเรา
ก็เหมือนแบบด่าชื่อพ่อแม่อะไร
อ๋อพี่ไม่ร้อนหรอกอย่ามองพี่งั้นสมมติเขาด่าไอ้เจียวเล็กนี่โกรธไหม
ไม่ครับเพราะว่า
ก็เจอได้
ผมมันไม่ใช่กัน
ไอ้เจียวเล็ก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 เป็นคนชอบไหว้พระทำบุญไหม
มีโอกาสก็ทำครับอย่างเมื่อวานวันเกิดไปล้างห้องน้ำที่วัดมาครับ
อ่ะวันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้น้องเดี๋ยววันนี้พี่จะเป่าเทียนให้เอาเทียนมาไหม
ไม่เอามา
อ๋ออายุปีนี้เท่าไหร่49 52 56
56ครับ
โอ้แก่เหมือนกันเนี่ย56มีเครื่องประดับไหมมีมุกมีอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ครับ standard เลยครับ
ไม่มี เดิมๆเลยเอาเป็นอายุเดิมๆเลยนะครับแต่งสวยเน้นสวยอายุเราชมพูไหมหรือเป็นออกม่วงๆคล้ำๆเอาลุกมาดูหน่อยดิ
มันก็ต้องมั่ว
ห้องน้ำอยู่นี่โอเคหลายๆคนพูดมาว่าทรงเอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบติดยาเราคิดยังไงกับคำพูดพวกนี้
มันก็เป็นบางคนครับทรงเอนี่มีหลายแบบครับมีตั้งแต่หัวใจเด็กวิ่งเด็กเดิน
ส่วนใหญ่เราเสพเดียว
ไม่ครับไม่ยุ่งเลย
เออยุ่งเลยสมมุติถ้าขับรถไป10ด่านเนี่ยเจอตำรวจ10ด่านตำรวจเรียกเรากี่ด่านเกิน5ไหม
เกินครับเขาเห็นรถแต่งเขาก็เรียกเรา
มีอะไรจะบอกกับตำรวจที่ชอบเรียกทรงเอไปลงไปตรวจทั้งที่เราบริสุทธิ์
อยากให้ดูก่อนนะครับว่าผมทำถูกเปล่าอะไรผิดหรือไม่อะไรเงี้ย
อ่ะสมมติตำรวจแบบมาหาเรื่องเราอย่างเงี้ยเราอยากให้เขาไหม
ยากนะครับ
แต่ก็
บางทีจอดอยู่เฉยๆยังโดนเลยครับ
มีคนบอกว่าเรากวนตีนไหมหน้าตาเรา
ก็บางคนครับ
จริงๆเป็นคนเรียบร้อยหรือว่าเป็นคนแบบกวนๆ
เป็นคนเรียบร้อยครับสมมติผมอยู่กับพี่อย่างเงี้ย
น่ะ
ผมก็จะแบบทำตัวแบบรู้กาลเทศะก็คือดีกับคนที่ควรดีแต่ถ้าใครที่ไม่ดีใส่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ถ้า จัดการเลยเรื่องตีรันฟันแทงเราก็พอมีบ้างไหมตอนเด็กๆจริงเหรอพี่ชอบโดนแทงแต่ไม่ใช่ปืนนั่นแหละถูกต้องสเปคที่ชอบแบบไหน
มีโดนแทงมั่งเลยมั้ง ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยมีนะครับแล้วแต่ว่าถูกใจหรือเปล่า คือก็คุยเข้าใจกันก็โอเคครับ
ตอนมีแฟนอ่ะเราเรียกแฟนว่าอะไรที่รักตัวเองเรียกชื่ออีเหี้ย
เรียกคุณครับเวลาคุยโทรศัพท์เรียกคุณไม่ค่อยเรียกชื่อ
คุณเสี่ยวไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แล้วต้องมีฉายาสิแบบเป็นแฟนกันไอ้อ้วนไอ้นั่นไอ้นี่มีไหม
ส่วนใหญ่ก็โดนเรียกว่าอ้วน
ไม่แต่ไม่ได้อ้วนหรอกถือว่าสมส่วนเพราะว่าแบงค์เป็นคนสูงด้วยปกติเนี่ยคนไม่ว่าจะเป็นทรง A หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่เวลาขับรถกระบะเนี่ยบางทีกระจกดำอ่ะมันก็จะไม่สวยถูกป่ะกลางวันแล้วก็ต้องเป็นกระจกใสเพราะเขาเห็นความหล่อเท่ของเราแต่สิ่งหนึ่งที่แบงก์ก็กังวลและชายหลายๆคนที่กังวลก็คือความผิวคล้ำแต่พี่มีตัวช่วยนี่ค่ะกลูต้าแม็กนะจ๊ะจะบอกว่าไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าเขาเข้าหลายรอบมากตัวนี้นะคะเป็นตัวเดียวที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า5ปีแล้วดังที่สุดในญี่ปุ่นเลยเป็น best seller เลยก็ว่าได้มี L-glutathione 250 มิลลิกรัมไม่ได้ช่วยให้ผิวขาวอย่างเดียวหน้าสิวหน้าหนองสิวอักเสบสิวอุดตรงอุดตันอะไรเงี้ยช่วยได้หมดเลยแล้วตัวนี้นะคะมากับความเก๋คือไม่ใช่คนนี้แล้วตอนนี้นี่ค่ะเบลล่ารานีค่ะถ้าไม่ดีจริงเบลล่าไม่เป็นพรีเซนเตอร์แน่นอนใครสนใจตัวนี้นะคะสามารถซื้อที่บูธวัตสันเซเว่นร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลยไม่ต้องกลัวอันตรายมีอย. ถูกต้องเพราะว่าส่วนผสมทำมาจากผลไม้นะจ๊ะแบบซองเล็กซองใหญ่แบบกงแบบกล่องหาซื้อได้หมดเลยใครสนใจสามารถไปหาซื้อกันได้เลยจ้ะและอันนี้พี่จะให้แบงค์กลับไปกินที่บ้านด้วยแต่พี่จะป้อนแบงค์ด้วย อ่ะคิดว่าตัวเองเป็นคนขี้หึงไหม
มีเหตุผลนะครับแต่ว่าเป็นบางสถานการณ์
เคยหึงรุนแรงถึงขนาดไหนที่คิดว่าเออกูไม่น่าทำเลยอะไรเงี้ย
เต็มที่ก็เตะเข้าของเดียว
เตะแบบรุนแรงเลยปะ
ไม่ครับ
สมมติเขานั่งอยู่กับของของเราเราเลือกที่จะเตะใคร
สิ่งของครับไม่คนนะไม่เคยทำใครครับ
อ๋อถ้าพี่นั่งอยู่กับสิ่งของเลือกเตะใคร
สิ่งของครับ
อ๋อโหยสบายใจไอ้เหี้ยเอ้ยลุกขึ้นมาบับกูอย่างงี้ไม่ได้นะถ้ามีคนมานั่งคุยกับแฟนเราโดยที่แบบหล่อด้วยสิ่งแรกที่แบบเดินเข้ามาเลยในร้านกาแฟอย่างเงี้ย
ก็ไม่อะไรครับต้องดูสถานการณ์ก่อนครับ
ถ้าเขาแบบจับนมแฟนเราเราทำไง
โอ้โหแน่นอนเลยงั้นนะ
แน่นอนจับอีกข้างหนึ่งเลยคู่กันนี่ไงเอากันเลยเพื่อน <laughs> เดี๋ยวมาถามคำถามที่มัน relax มั้งดีกว่าแบงค์จะได้แบบชิลๆคนจะได้รู้จักแบงค์มากขึ้นขอคำถามอันนี้เป็นคำถามความรู้ต้องตอบภายใน3วิถ้าสมมุติว่าตอบช้ากว่า3วิจะต้องถอดเสื้อผ้าทีละชิ้น เริ่มนะคะ1 2 3ช่วยตัวเองมือไหน
มือขวาครับ
พาดขึ้นหรือพาดลง
ลงครับ
เอียงซ้ายหรือเอียงขวา
ขวาครับ
บ็อกเซอร์หรือเกงใน
เกงในครับ
outdoor หรือ indoor
indoor ครับ
เสร็จช้าหรือเสร็จเร็ว
ช้าครับ
อย่าเพิ่งคำถามอ่ะดีนะใส่แมสอ่ะก็น่าจะใบหน้าหรือท้อง
ท้องครับ
จุดอ่อนของตัวเอง
ใต้สะดือครับ
เสียงครางเสียงไหนหนึ่ง ต่อเลยขึ้นคล่อมหรือโดนคล่อม
โดนคอมครับ
สดหรือถุง
สดครับ
burn ไม่ burn
เบิร์นครับ
ซาดิสหรืออ่อนหวาน
อ่อนหวาน
one night หรือผูกมัด
วันไหนครับ
ซอยหรือโยก
ซอยครับ
หัวเห็ดไส้กรอก
ไส้กรอกครับ
นมเล็กหรือนมใหญ่
ใหญ่ครับ
กระเทยหรือกระเทย
กระเทย
อ่ะได้ใจโอเค ดีขึ้นไหม relax ขึ้นไหมเหมือนอยากดักพี่ว่าไอ้อะไรประมาณนี้เหมือน ของน้ำตาจะไหลแล้วเป็นคำถามเล่นๆ relax relax แต่ก็มีเรื่องจริงบ้างฉายามีไหมมีฉายาไหมที่เขาเรียกกันอะไรเงี้ย
ถ้าใน TikTok ครับรอยยิ้มพิฆาต
อุ้ยอยากเห็นรอยยิ้มพิฆาตสมมติไม่มีกล้องรอยยิ้มพิฆาตทำยังไงยิ้มให้พี่ดูหน่อย
คือแบบเวลาไลฟ์คนที่มาดูเขาจะบอกว่าขอดูยิ้มหน่อย
ยิ้มให้ดูหน่อย
คือยิ้มไง
พี่เป็นคนไม่ชอบยิ้มแบบนี้พี่ชอบนัดยิ้มมากกว่ามานี่
ส่วนใหญ่ก็จะหลงเรื่องยิ้มนะครับที่เข้ามาใช่ครับ
จริงเหรอ แสดงว่าที่บ้านเป็นคนอารมณ์ดีตลอดเลย
ใช่ครับแต่ว่าพ่อแม่ก็เป็นคนขี้อาย
เราก็เป็นคนขี้อายใช่ไหม
ครับนิดนึง
แต่ถ้าสนิทก็คือจะคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงไปเล่น TikTok อ่ะ
มันได้ทำในสิ่งที่เราไม่ได้ทำครับคนอื่นไม่มีทางรู้อย่างเงี้ยแต่ TikTok นี่คือแบบว่าเราถอดเสื้อโชว์นู่นโชว์นี่ได้ร้องเพลงที่เราอยากร้องได้
คลิปใน TikTok ที่เราดังคือคลิปไหน
เพลงปากกามาบุงอะไรเนี่ยนะครับ
อ๋อ
คือ TikTok เนี่ยเป็น TikTok ไม่เพราะบัญชีเก่าของเขาไม่ได้
อ๋อไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวงเต้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็คือไม่ได้เต้นครับแค่ร้องตามก็ทำมือนิดๆหน่อย
ก็ย้ำอีกทีตอนนี้คือโสด
โสด
ถ้าจะมีคนมาเข้าหาแบงค์อย่างเงี้ยอยากให้เป็นคนลักษณะยังไง
ก็ยังไงก็ได้ครับขอแค่แบบว่าคุยแล้วเข้าใจครับ
ถ้าคุยแล้วเข้าใจสวยตรงสเปคเลยแต่มีผัวแล้วได้ไหม
ก็ค่อยว่าอีกที
โอ้โหไอคนเลวไอ้เหี้ย <laughs> ก็คือขอคนที่เข้าใจมากกว่าสเปคจะต้องสูงกว่าเราหรือเตี้ยกว่าเรา
ได้หมดครับสูงเตี้ย
ผู้หญิงเดินมาเนี่ยเดินตรงมาเลยเนี่ยมองอะไรเขาส่วนแรก
ส่วนใหญ่ก็คนขาวหน้าอกแต่ลึกๆอ่ะชอบผิวสองสีนะครับ
ถ้าสมมติผิวสองสีหน้าเทาคอดำเงี้ยได้ไหม
ได้ครับ
โอ้โหมึงนี่มันเปิดใจทุกคนจริงยิ่งดอก
คือผมไม่ยิ่งครับ
อ๋อไม่ยิง
คือคุยได้หมดแต่ว่าไม่โอเคก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อก็จะบอกเขาตรงๆอ่ะสมมติถ้ามีสาวสองมาจีบคุยได้ไหม
ก็คุยได้ครับส่วนใหญ่ก็มีทักมาหาเยอะมากเลย
อ๋อ ก็ถือว่าไม่ได้มองเรื่องเพศเป็นหลักมึงเห็นไหมผู้ชายหลายๆคนเขาหล่อแล้วเห็นไหมเขาไม่ต้องมาซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยสมมติสวยมากกับพี่เลือกใคร สวยมากกูรู้เลยไม่ต้องเลือกกูหรอกไอ้สัตว์เอ้ยพี่นิสัยเลวโอนเร็วเรานิสัยไหนนิสัยไหม
บางอารมณ์
พี่นิสัยมากเลย ล้อเล่น สำหรับสาวๆคนไหนนะคะอยากจะเป็นแฟนของแบงค์แล้วกันพอแบงค์เขาบอกเขาก็ชอบแบบผู้หญิงผิวขาวนิดนึงอย่างงี้ก็ตัวนี้ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ เข้าเลยกลูตาแม็กนะคะเป็นกลูตา250 มิลลิกรัมนะจ๊ะจะบอกว่าถ้าไม่ดีจริงเบลล่าไม่เป็นพรีเซนเตอร์เด็ดขาดตัวนี้เป็น best seller ขายดีอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะคะใครสนใจสามารถทักไปเลยไม่ว่าจะเป็นผิวขาวอย่างเดียวสิวอักเสบสิวหนองสิวอะไรเงี้ยสามารถกินได้หมดเลยซองใหญ่มี30แคปซูลซองเล็กอย่างนี้ก็สามารถซื้อที่บูธวัตสันเซเว่นร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลยไม่อันตรายแน่นอนเพราะมีอย. เรียบร้อยเบลล่านะจ๊ะเดี๋ยวอีกสักวันหนึ่งคนนี้ออกเป็นกูแทนนี่เดี๋ยวเจอเลยก็ไม่มีอะไรก็คือว่าเราไม่เคยเจอผู้ชายที่มันโป่งเลยเราเจอแบงค์ครั้งแรกใน TikTok แล้วเราก็แบบเฮ้ยคนนี้เขาดูไม่หยิ่งหลายๆคนก็จะดูแบบแอคอาร์ตหน่อยอะไรอันนี้เขาก็ดูแบบขี้อายอ่ะตอนแรกเขาจะไม่มาเขาบอกพี่ผมขี้อายมากเลยนะครับอะไรเงี้ยพี่ก็เลยส่งรูปนมมาให้เขาดูเขาบอกโอเคครับคนสวยโอเคครับเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์อะไรเงี้ยอ่ะให้ฝากผลงานหน่อยตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้างหมายถึงช่องทางการติดต่อ
ใช่ครับ ก็ TikTok ครับฝากด้วยครับช่องใหม่ชื่อรอยยิ้มพิฆาตครับ
รอยยิ้มพิฆาต
ภาษาอังกฤษนะครับ
ภาษาอังกฤษรอยยิ้มพิฆาตตรงตัวเลย
แล้วก็ Facebook นะครับเมธาพุทธาครับ
อ๋อเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้ละกันนะคะจะได้ทำงานยากๆหน่อยนะคะ <laughs> ใครสนใจแบงค์นะคะหรือว่าอยากจะแบบลองเปิดใจคุยนะคะจริงๆก็ไม่ได้จะเป็นคนเจ้าชู้อะไรแต่คนเงียบๆแบบเนี้ย <laughs> ไม่ใช่คนดีก็บอกแค่นี้แหละเจอกันใหม่นะคะทรง A EP หน้าจะเป็นใครจะแซ่บขนาดไหนเดี๋ยวไปรอดู EP หน้าเลยค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณร้านคาลิส มาคอฟแมนชิพด้วยนะคะ จะบอกว่าเป็นร้านกาแฟที่แบบติด1 ใน 3ของบ้านโป่งเลยนะคะ เลยบ้านโป่งมานิดนึงอยู่ข้างปั๊มน้ำมันเลยหาง่ายนะคะ ติดกับถนนใหญ่เลย ใครสนใจจะมาร้านนี้ก็มาได้เลยค่ะ เอาจริงเหรอ บอกแม่บอกว่าผมไม่ได้ไปฐานะแขกรับเชิญ ผมไปหาลูกสะใภ้ให้แม่บางที เฮ้ยบ้านอยู่ตรงไหนอยู่แถวนี้เหรอ
อยู่นอกตลาดครับ
เคยไปบิ๊กซีไหมบิ๊กซีราชบุรี บ้านพี่อยู่แถวบิ๊กซีเลยซอย6ห้องอยู่ข้างในสุดติดกับห้องครัวเลย
เคยไปสมัยแว้นๆอยู่ครับ
อ๋อ นี่เดี๋ยวไปด้วยกันเลยขึ้นรถตู้ไปไหม
ถ่ายอยู่
อ๋อขอโทษ <laughs> ขอโทษจ้ะ